กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเจอนี่ครับ ตระกูลนินจานินจาสามร้อยเนาะ แต่งก็พอสมควรเลยครับแล้วก็ทำคาร์บอนหลายๆจุดเลย แล้วก็ใส่ท่อ Jp ด้วย ทำแบบ ก็ทำไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วเรามาถามเจ้าของรถกันดีกว่านะว่าพี่เขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็ทำอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกับพี่พี่เจ้าของรถเลยดีกว่านะครับเนาะสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
อันนี้พี่พี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเดชครับ
พี่เด่นนะครับเนาะพี่พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตอนนี้อยู่อำเภอพยุห์
อำเภอพยุศรีสะเกษเรานะครับผมตัวนี้พี่ขี่นินจาสามร้อยตัวนี้เป็นคันของพี่เองเลยใช่ไหมครับ
อยู่ในศรีสะเกษเราเนี่ย ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นคันแรกเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
เป็นคันแรกทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้ครับ
อ๋อคัน คันแรกจะเป็น เค อาร์
ผมเป็น เค อาร์ ก่อน
ใช่ เค อาร์ ก่อน
เป็นรถสองจังหวะนะครับเนาะรถสองที
ใช่ใช่สองปี
อ๋อแล้วก็แล้วก็มาคันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มา
คนคันนี้พี่ออกมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่า ออกมือหนึ่งหรือมือสองครับพี่
ที่ไปออกมือสองมา
อ๋อออกมือสองมาตัวนี้ได้ราคามาเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนั้นที่ได้ราคามาประมาณ เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าโอ้คือมามาในสภาพนี้ไหม
ไม่ไม่ มามาในสภาพ
โอ้
เดิมๆมาเลยปกติมาเลย
ไม่มีอะไรแต่งเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่มี
อืมแล้วแล้วสีเดิมมันเป็นตัวนี้ไหม
สีเดิมมันจะเป็นมันจะเป็นดำแดงเหมือนกันแต่มันจะเป็นแดงแบบเหมือนแดงเลือดไอแดงเลือดนกอ่ะ
โอ้นี่พี่ทำสีใหม่ด้วย
ทำสีใหม่ด้วย
ทำสีใหม่หมดทั้งคันเลย
ถูกต้อง
อ๋อ แล้วตัวนี้พี่เริ่มตั้งแต่ได้มาพี่ทำอะไรไปบ้างครับ
อ่า
เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลยสี
สีสีทั้งคันเลย
สีทั้งคันเลย
อ๋อนี่
สีสติกเกอร์ทำใหม่หมด
อันนี้เป็นการทำสีแล้วตอนนี้ที่ทำสีทั้งคันอยู่เท่าประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ารวมสีกับสติกเกอร์เนี่ยอยู่ประมาณแต่ตอนนั้นพี่ทำสีล้อด้วยตอนนั้นเป็นสีทอง
อ๋อ ตัวนี้มันกลับมาเป็นสีดำเหรอครับ
ใช่มันดูแล้วไม่เข้าก็เลย
มันไม่เข้าก็ไปทำใหม่
กลับไปไปทำสีดำมาอีก
ก่อนหน้านี้มันก็เป็นสีดำอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว
ใช่ก่อนหน้านี้เป็นสีดำ
แล้วก็ไปทำสีทอง
แล้วไปทำสีทอง
แล้วก็กลับไปสีดำใหม่
แล้วกลับมาสีดำใหม่
ตอนนั้นสับสนใช่ไหมครับพี่
ไม่ตอนนั้นเราเข้าใจว่าสีสีทองก็สวย
มันจะสวยใช่ไหมครับ
ใช่มันสวย
อ๋อ
อ่าเราก็เลยไปเอาสีสีทอง
เพราะพี่จะทำแบบประมาณว่าโทนแดงทองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่า
อ๋อประมาณเหมือนไอรอนแมนนะเนาะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อะไรประมาณนั้นอ่าอ่า
ชอบเหมือนกันเลย ครับเพราะว่าดูสีแล้วมันเหมือนคล้ายๆกับไอรอนแมนเนาะ
อ่าใช่ใช่
ครับแล้วก็ทำสีก่อนเนาะสติ๊กเกอร์ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่าตอนนั้นสีสติกเกอร์แล้วก็สีล้ออยู่ประมาณ
ครับ
หมื่นห้าร้อย
โอ้หมื่นห้าร้อยรวมสติกเกอร์อะไรทุกอย่างแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ่า
ครับ แล้วก็ทำตัวนี้ทำคาร์บอนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วก็มีทำเสร็จแล้วก็มาทำคาร์บอนใช่ไหมครับหรือยังไง
อ่าเสร็จแล้ว
อ่ะพี่ลองไล่ให้ผมฟังเลยก็ได้
อ่ะ เสร็จแล้วพี่ก็มาใส่ ครอบหน้า
อ๋ออันนี้เป็นเป็นครอบใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นครอบหน้า
อ๋อเป็นครอบหน้าของตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ตรงรุ่นเลย
อ๋อตรงรุ่นแล้วก็ชิวให้ให้ด้วยไหมครับ
เป็น ใช่ใช่มีเป็นซิลไอชิวแล้วก็ครอบหน้าแล้วก็
ครับ
ครอบอาร์มตอนนั้นซื้อมาเป็นเซตเลย
ผมมันให้เซ็ตเลยประมาณเท่าไหร่ครับครอบอาร์ม
แล้วก็ตอนนั้นมันจะมีวิงด้วย
อ๋อมีวิงด้วย
ใช่แต่เอาออกแล้วเพราะว่ามันชน
เวลาเราขี่ไปมันชนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันชนตอนนั้นได้มาสามชิ้น อยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทได้ตัวนี้นะครับครอบหน้า
ใช่ครอบหน้า
แล้วก็ครอบสวิงอาร์มใช่ไหมครับ
ครอบสวิงอาร์ม
ตัวนี้ด้วยใช่ไหมบางคนนี้ด้วย
ใช่ใช่ตัวนี้ด้วย
นี่ครับครอบสวิงอาร์มตัวนี้มันเป็นของตรงรุ่นเลยไหมครับหรือ
ใช่ตรงรุ่นเลย
อ๋อนี่ครับครอบสวิงอาร์มเป็นคาร์บอน pure คาร์บอนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เป็น pure คาร์บอน
ใช่นี่เป็น pure คาร์บอนเลยแล้วก็เป็น wing
ใช่เป็นดิงคือตอนนั้นมาคาร์บอนสามตัวเป็นเข้าทั้งเซตมาเลย
wing นะครับ ทั้งเซ็ตเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ครับแล้วก็จากนั้นทำอะไรอีกพี่
แล้วก็มา
เป็นครอบถังเนาะ
ครอบถัง
ครอบถังตัวนี้
ครอบถังตัวนี้เป็นเพียวเหมือนกันได้มาแต่ตอนนั้นราคามันยังแพงอยู่
เยี่ยม มันสูงอยู่ใช่ไหมครับ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
ใช่แต่ตอนนี้น่าจะลงไปเยอะแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับสองพันเจ็ด
ใช่ แล้วก็
แล้วก็อะไรครับพี่
มาตัวนี้
เป็นเป็นสติกเกอร์กันรอยใช่ไหมครับ
เป็น เป็นเพียวคาร์บอนเหมือนกัน
โอ้เป็น pure คาร์บอนเลย
ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบตัวนี้ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเนาะ
อ่าฮะ ไม่แพงเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ เบรก ปั๊มเบรก
โอ้ของอะไรอะดีลีเลย
ตัวนี้เป็นของอะดรีลีน
ครับ
คือก็
รวมรวมนี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ก่อนหน้านี้มันจะมันจะเข้าเซตกันกับตัวนู้น แต่ตัวนั้น
อืม
ขายให้น้องไปแล้วเปลี่ยนเอาตัวนี้
อ๋อที่จริงปกติมันจะเป็นเซตเดียวกันกับตัวนี้
ตอนนั้น ใช่ใช่เป็น
เราเปลี่ยนทางนี้ออกกั้นชาร์จออก
ใช่
อ๋อ
คือตอนนั้นได้มาห้าพันสาม
ห้าพันสามคือเซตหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เซตหนึ่งรวม
อ๋อแต่ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่
ใช่ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่
ของอะไรครับเนี่ย
เออ ไม่แน่ใจ ที ดับเบิลยู เอ็ม หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ
ชอบมันสวยดี
ตัวนั้นห้าพันสามเราได้เซตก้านชาร์จก้านเบรกแล้วก็ปั๊ม
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่
ใช้ดีไหมพี่ตัวเนี้ยใช้ดีไหมเบรกดีนะ
ใช่ดีนะ ใช่ใช่ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้า
อ๋อเบอร์สิบเก้านะครับ
แต่จริงๆเราน่าจะใช้ใช้ไว้แค่เบอร์สิบเจ็ดแหละ
มาปกติก็เป็นหมุดทองนี้ใช่ไหมครับ
ราคามันขึ้นเพราะพวกนี้แหละเอาไอ้พวกนี้มาใส่ใช่พวกนมพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้
ใช่ไหม
อืมอีตัวเนี้ย ถ้าซื้อของมันเฉพาะมันอย่างเดียวประมาณสามร้อยห้าสิบ
โอ้แค่หมุดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แค่หมุดตัวเนี้ยปกติมันมันจะมาเป็นน็อตไอ้สแตนเลสธรรมดาอืมลองมาเปลี่ยน
อืม ทำ ครับ อืม แล้วจากที่เปลี่ยนตัวนี้แล้วเปลี่ยนอะไรต่อครับ
แล้วก็มาตัวนี้
ตัวนี้เป็นการสะบัดของอะไรนะครับ
กันสะบัด ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นของ เอฟ เอ็กซ์ หรืออะไรนี่แหละ
อืมพร้อมขาจับไหมครับพี่
ใช่พร้อมขาจับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตอนนั้นซื้อมาห้าพัน
ห้าพันพร้อมขาจับเลย
ใช่
อื
เอาเอา
ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อะไรครับแผงคอรู้สึกว่ามันแต่งเยอะเหมือนกันนะครับผมว่า
อ่าแล้วก็แผงคอ แผงคอตัวนี้ เก้าร้อย
เป็นอันใหม่เลยใช่ไหมครับหรือเป็นครอบ
เป็นเป็นแปะครอบลงเฉย
โอ้แปะลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นแปะลงไปเฉยเป็น
อ๋อเก้าร้อยเอาแค่แผงคอนี่ใช่ไหมครับนี่เก้าร้อย
ใช่ใช่ เฉพาะตัวแผงคอตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี
ของงาน ซี เอ็นซี
อลูมิเนียม ซี เอ็น ซีอืม
เก้าร้อยบาท
ใช่แล้วก็ตัวไหนอีก
ไอ้นี่หรือเปล่าครับนี่แฮนด์หรือเปล่า
อ่าแฮนด์
แฮนด์ก็ของแต่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แฮนด์ก็แต่ง
แต่งเห็นแต่งเยอะเลยตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า แต่ตัวนี้ไม่แพงแฮนด์ น่าจะหกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบนะครับเนาะ
ใช่ หกร้อยเก้าสิบ
ไอ้นี่แหละครับ
แล้วก็หัวอุดโช้ค
โอ้โชค
แต่ตัวนี้ปรับได้จริงนะ
ใช้งานได้จริงใช่ไหมครับ
ใช้งานได้จริงปรับปรับจากตัวนี้ได้เลย
เอาแล้ว แล้วเวลาเราเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราเอาเอาเก่าออกแล้วใส่ไปเลยเหรอครับหรือยังไง
ใช่ใช่ เขาเอาเอาอันเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยเวลาเราปรับเราก็
อ๋อ เราปรับ ความแข็งความหนืดใช่ไหมครับพี่
ใช่เราปรับจากตัวนี้ได้เลย
อ๋อ ครับ
ปกติเราต้องเอาออกแล้วก็ไปอัดแรงดันเอาแต่ตัวนี้เขาจะปรับจากนี้
เวลาเราปรับใช้ประแจปรับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ตัวนี้อยู่เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
อืมก็ไม่แพงเท่าไหร่
อู้ ตอนไล่นี่มีเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็มาอะไรครับพี่คร่าวๆก่อนก็ได้
อ่า แล้วก็ กันล้ม
การล้มนี่ทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่สองพันสอง
สองพันสองเซตหนึ่ง
ครับ เซ็ตหนึ่ง
อ่ามันไอ้ตัวไอ้ไอ้พวกนี้ยังไม่ไล่ใช่ไหมครับนี่
ยังยัง
เยอะมากเต็มเลย
อ่างั้นมาไอ้ตัวนี้ก็ได้อันนี้ ตัวนี้เป็นกับคันเร่งอ่าประกับคันเร่งครบเซตอยู่
ประกับคันเร่งเนาะครับผม พร้อมสายด้วยเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่พร้อมสายครบเซตก็อยู่ประมาณ สองพันสองประมาณสองพันห้า
สองพันห้าอืม
ใช่ อืม
พวกนี้เราทำเองไหมหรือให้ร้านทำให้หมดเลยครับ
ให้ร้านทำเองให้เอง
โอ้ให้ร้านทำให้หมดเลยคือซื้อไปจากร้านแล้วก็ให้ร้านแต่งให้ด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อประมาณนี้
อ่า
แล้วก็จะมีอะไรอีกครับพี่
แล้ว ครอบโช้คหน้า
เออนี่อันนี้มันเป็นครอบโช้คใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นครอบโช้ค
อันนี้มันไม่ใช่สติกเกอร์เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อตัวนี้คู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ พันสอง
นี่มันพันสองเนี่ยมาดูตรงนี้ครับเดี๋ยวมีซับแทงหลอกด้วยนะใช่ไหมครับ
อ่าซับแทงหลอก
สวยนะครับเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละครับพี่ตัวนี้เป็นงานเพียวคาร์บอนหรือเปล่าครับหรือไปหุ้ม
อันนี้ไปหุ้มไปหุ้ม
อ๋อไปหุ้มเท่าไหร่ครับตัวนี้
ใช่ ก็ไปหุ้มไอ้ บังโคลนหน้า แล้วก็ครอบไฟเลี้ยวครอบข้างถัง
นี่ครับไปหุ้มหมดเลย
แล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวเนี้ยแล้วก็ท้าย
บางอาร์มเนาะ คือพี่ไปหุ้มพี่ไปหุ้มทีเดียวจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทีเดียวเลยใช่
ถอดไปเลย เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าแต่อันเนี้ยให้น้องในกลุ่ม มันหุ้มให้
ครับ
เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ ห้าพันแต่ถ้าราคาจริงก็อยู่ประมาณ
โอ้ ถูกอยู่นะ
เก้าเก้าพันห้า
ห้าพันเองเหรอครับ
แต่เนี้ยมันให้น้องหุ้มให้ไง
โอ้หุ้มน้องรู้จักนะครับเนาะ
ใช่ใช่น้องรู้จักหุ้มให้
มีนี่มีนี่แล้วก็
ใช่
ไอ้
บางคนหน้า
บางโคหน้าด้วย แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วยใช่ไหมครับตูดมดนี่ด้วย
ใช่แต่ถ้าราคาจริงก็ น่าจะมีหมื่นได้
อืมประมาณนี้แต่น้องรู้จักนะครับก็เอาราคาพี่น้องกัน <laughs> ไอ้ตุ่นมดตัวนี้พี่มันมันเป็นของของแต่งตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับ
อ่าถ้าถ้า ใช่ใช่แต่น้อง ใช่ราคาพี่น้อง ใช่ตรงรุ่นเลย
คือเราสั่งแยกต่างหาก หรือมาหรือ
ใช่ใช่อันนี้ซื้อซื้อมาอีกต่างหากแล้วก็มาหุ้มอีกทีหนึ่ง
มาหุ้มอีกทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
อืม
โอ้เยอะจัดเต็มเลยแล้วมีอะไรพี่เดี๋ยวได้ไล่ดู
อ่า แล้วก็พวกน็อต
อันนี้ไล่น็อตนะครับเนาะ
เอาแล้วแกทำไมไม่หมุนให้แน่น
เมื่อกี้ไปถอดมานะครับ ไปถอดเปลี่ยนสายคันเร่ง
เออทำไมหมุนไม่แน่นวะ
ขาดแล้ว
อันนี้แน่นอยู่
อืมไล่น็อตวางส่วนก็ ถ้าจำราคาไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณสองพันห้า
สองพันห้าทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทั้งคัน
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้าย
นี่ตัวท้ายมาดูครับทีเด็ดเลย ท่อ JP
ก็
Racing
สั่งนานมาก
ใช่ตัวนี้สั่งเป็นเป็นท่อสูตรของ Ninja สามร้อยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือตรงรุ่นก็เลย
ตรงรุ่นเลยนี่ครับมันเป็นท่อสูตรเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมันเยอะเลย
ใช้เวลาสั่งประมาณเกือบสองเดือนได้
สองเดือน
ครับ
เพราะว่าคิวเขาเยอะหรือเปล่าครับ
คิวก็เยอะ
คิวเขาเยอะเนาะ
ใช่
แล้วชอบไหมพี่สั่งมาชอบไหม
อ่าเสียงใช้ได้นะ
เสียงใช้ได้แล้วก็
อ่า
การขับขี่อัตราเร่งอะไร
อัตราเร่ง
ดีขึ้นไหมหรือมีแตกต่าง
ดีขึ้นนะดีขึ้นใช่ดีขึ้น
เห็นความเห็นแตกต่างเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ก็แตกต่างเลยจากจากท่อเดิมที่เราใส่อยู่
อืม ครับ
อ่ามัน flow ขึ้นมัน มัน smooth ขึ้น
ขึ้นเลยเนาะ
ใช่ทีนี้ได้มา
ตัวนี้โดนมาราคาเท่าไหร่ครับพี่
เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
ใช่
ตัวนี้เป็นสแตนเลสใช่ไหมครับ
อ่า
หรือ
ใช่ตัวเฉพาะตัวตัวนี้สเตนเลสส่วนตัวนี้เป็นไทเทเนียม
โอ้ปลายคือไทเทเนียม
ใช่ไฟไทเทเนียมแต่ตัวเนี้ยเราไป
ลงมา
ให้เขาเป่าให้ ให้มันยิงทรายให้มันจะได้เหมือนมันจะได้เหมือนกับทั้งแท่ง
อ๋อใช่ครับ
ปกติมันก็จะขาวเงาเงาอะไร
อ๋อ
ใช่ไปให้เขายิงทรายมันจะเหมือนกันจะได้เหมือน
ให้ร้านท่อที่ Jp นี่ทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สั่งเขาเลยว่า
สั่งเขาเลย
ใช่แต่ถ้าราคาปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ เอเจ็ดพันเก้าเอ้ยแปดพันห้า
แปดพันห้าคือเรารวมยิงทรายด้วย
ไม่ราคาไม่ไม่ได้ยิงทราย ราคาถ้าเป็นแบบสเตนเลสขาวๆอ่ะ
ครับแปดพันห้า
แปดพันห้าแต่ถ้ารวมให้เขายิงทรายแล้วก็อะไรด้วยทั้งหมดเนี่ย
คือ ครับ
อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้า
เก้าพันห้านะครับเนาะนี่ครับเป็น slip-on ตัวนี้เนาะถึงนี่
อ่าฮะ
อืมสวยครับ มีอะไรอีกมั่งมั่งไหมครับพี่
ก็ ท้าย
ไอสั้น
ท้ายสั้น
โอ้นี่นี่นี่มี ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวตามแมวใช่ไหมครับ
อ่าใช่พวก
ว่าทำไมมันใหญ่กว่าปกติวะ
พวกไฟตะแมวท้ายสั้นแต่นี้จำไม่ได้ละแต่น่าจะอยู่ประมาณ
พับได้ไหมครับ
อ่าหกหกเจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
อืม
โอ้ P พี เอ็ม ดับเบิลยู หรือเปล่า เอส พี ดับเบิลยู
อืม
เอส พี ดับเบิลยู รุ่นเดียวกันกับเรา อืม ครับประมาณนี้
จำราคาไม่ได้
ใช้งานดีไหมพี่ มีเด้งออกไหม
เด้งออกนะ
รุ่นเดียวกันกับเราเลยรุ่นเดียวกันกับเราเลยเลขเลขม่วนเมื่อกี้ตัวนี้
เห็นไหมเนี่ย เด้งออกนั่น
โอ้หมานป่ะครับ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
<laughs> มันพับไว้ไม่เห็นเออ
อืมก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ
ประมาณนี้
แต่แต่เสียงท่อผมยังไม่ให้ฟังนะครับตอนนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคลอยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะไป
อ๋อ
รอดูฟังเสียงท่อจริงเนาะ
แล้วก็พวกนี้ พวกกาดแฮนด์
นี่นี่มีเก็บนิดๆหน่อยๆมีตุ๊บเอ
ปลอกแฮนด์
เออปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์ของโดมิโน่ใช่
ของโดมิโน่ใช่ไหม แล้วก็ตุ้มมาแฮนด์ด้วย
ตุ้ม ตุ้ม
โอ้เยอะนะเก็บละเอียดยิบย่อยนี่เยอะเลยครับ
ตุ้มซื้อมาใส่ข้างเดียว
ข้างนี้นะครับอ๋อตัวนี้ใส่เป็นกาด
ข้างนี้ใส่กาด
กาดตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
กาดตัวนี้ น่าจะ เจ็ดร้อย
เอาพรุ่งนี้ผมถามว่าพี่พี่สั่งเอาหรือไปซื้อในร้านแต่งเลย
สั่งเอา
สั่งเอาแล้วให้ร้านเขาทำให้
ใช่
อ๋อ
แล้วก็สั่งเอาก็
สั่งเอานี่ครับมาดูข้างหน้านะข้างหน้าก็จะมีพวกอุดกระจกด้วย
ใส่ ใส่ไปเรื่อย
ของสไปดี้ อันนี้เป็นตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ๆใช่ใช่
จะมานี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันครับ ล็อกเดี๋ยว โอเคพี่ครับ แล้ว พี่มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับรุ่นนี้ไหมการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
อ่า
เท่าที่พี่ใช้งานมา
ก็ จริงๆการใช้รถ การใช้ใช้รถในท้องถนนไม่ว่าจะเป็น บิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ธรรมดารถยนต์มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตาม ยังไงก็ เคารพกฎจราจรด้วย อืมและที่สำคัญคือเวลาขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนก็ตาม อย่างน้อยเราต้องไม่ประมาท ยิ่งรถความเร็วสูงเนี้ย เราพลาดนิดเดียว มันหมายถึงชีวิตเราเลย บางทีไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มามานั่งดูหรือมานั่งเช็ดหรือมานั่งขับหรือมานั่งขี่มันอีก สุดท้ายเราต้องไปนอนอยู่ที่ที่นอนแล้วก็นั่งมองมัน ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย มันก็แค่ ของส่วน เขาเรียกว่าอะไรของภายนอกมันมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเราพลาดแล้ว เนาะยังไงก็ฝากโดยเฉพาะเรื่องการขับขี่การใช้ความเร็วอย่างน้อยต้องต้องไม่ประมาท ต้องมีสติ โดยเฉพาะรถที่มีความเร็วสูงสูงเนาะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ พวกบิ๊กไบค์เนี่ย ในสายตาคนทั่วไปเนี่ยเขามองว่าเรา เราไม่ดีอยู่แล้วมันติดลบใช่มันติดลบอยู่แล้ว
เราไม่ดีอยู่แล้ว ใช่ครับ
อ่ายังไงก็
อย่าทำให้มันดีไม่ดีมากกว่าเดิมใช่ไหม
ยัง ใช่ยังไงก็อย่าทำให้มันติดลบไปมากกว่านี้ยังไงเราก็
ครับผม
ใจเขาใจเราขับรถยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน
ครับอ่ะ
ครับผม
ตบมือสิครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่พี่มีอะไรจะฝากไหมเกี่ยวกับคนที่อยากติดตามอยากสอบถามอะไรพี่อย่างเงี้ยมีไหม
ก็ อ่า
มีช่องทางอะไรไหมครับที่พอจะติดต่อพี่ได้เผื่อมีคนอยากสนใจพี่รุ่นนี้พี่ไปทำอะไรยังไงมาอย่างงี้ครับ
เฟซบุ๊กไลน์
อ่ามี Facebook มีอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่
อะไรอย่างงี้
ติดต่อเจ้าของช่องได้เลย
เจ้าของช่องได้เลยเนาะ
เออ โอเค
เดี๋ยวไงเพราะว่าผมมี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไลน์กลุ่มแกอยู่ส่วนตัวเนาะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องตอบให้
เออโอเคครับ
ถ้าถ้าถ้าใครอยากอยากทราบที่มาที่ไปยังไงแล้วก็อยากรู้ว่าอะไรตัวไหนแต่ตัวนี้คงไม่ยากเนาะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนก็เอาเอาเท่าที่เราทำได้แหละไม่ไม่คือคือพวกนี้บางทีมันแต่งบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแค่มัน
อ่า ใช่ ใช่ครับ เรา
เราแต่งแล้วมันมันสวยเราเราชอบอ่าเราชอบ
เราชอบเนาะเราสวยเออคนที่รักรถเราชอบแล้วนะครับเนาะ
ใช่เราชอบเราเราก็แต่งอ่าก็เอาตามกำลังของเรา
มา เอาที่สบายใจเราด้วย
ใช่ใช่
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่เด่นมากๆนะครับผมที่มาให้ผมรีวิวรถแล้วก็มีข้อคิดอะไรดีๆหลายๆอย่างเออผมกับพี่เด่นวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ่า